ช่องผมโดนโด และตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับทุกคน แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมว่าผมพูดอะไรมากไม่ได้นะในเรื่องนี้ สิ่งที่ผมทำได้เลยคือเตือนครับผมใครที่ทำคอนเทนต์หรือว่าทำอะไรก็ตามที่มีโอกาสที่โฆษณาจะเข้าฮะ อย่าเชื่อ อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผม double check ก่อน สาม รอบเสมอ เพราะขนาดผมที่มีเอ่อ รหัสป้องกันทุกทางใน Google นะ รหัสยืนยัน สอง ชั้นของ Google ก่อนที่จะล็อกอินใน Google มันต้องส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาในมือถือ แล้วก็ e app ในมือถือที่เป็นแอปยืนยันตัวตนอะไรประมาณนี้ มีหมดนะบอกไว้ก่อน คอมก็กันนะ แอนตี้ไวรัสก็มีนะสองชั้นด้วยนะ <laughs> บอกก่อนแต่กูก็ยังโดนเพราะความโง่ของผม ก็คือนะอันนี้สมมุตินะ มีบริษัทหนึ่งเป็นค่ายใหญ่ ชื่อว่าบริษัทเอ่อบริษัท G แล้วเขาเนี่ยกำลังจะออกเกมใหม่ ชื่อว่าเกม อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ Mad Rider Samurai Dog อะไรประมาณเนี่ย แล้วแบบคุณไปดูทุกอย่างมาแล้วดูข้อความมาแล้ว แล้วแบบดูข่าวดูอะไรมาในพวกเพจพวกอะไรก็มีโพสต์ครับผมว่าบริษัท G ประกาศออกเกมใหม่ ซึ่งกำลังจะลงใน สอง เดือนข้างหน้าอ่ะทีนี้ในหัวทุกคนก็รับทราบแล้วว่าเกมนี้มันมีตัวตนอยู่จริง แล้วมันกำลังจะออกเร็วๆนี้จริงเว้ย มันก็จะมีไอ้พวกปลอมตัวมาที่ปลอมตัวเป็นบริษัท G นั่นน่ะแล้วบอกว่าเกมเนี่ยกำลังจะออกเกมที่ผมพูดไปอ่ะไอ้ Masked Rider Samurai Dog เนี่ยมันกำลังจะออก มันก็จะอ้างว่าเกมเนี่ย เออ เขาต้องการโปรโมทก็คือตัวปลอมมาบอกว่าเขาเป็นบริษัทนี้จะเอาเกมนี้มาออก แล้วเขาก็จะให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรตอบกลับไปว่าเออสนใจหรือเปล่า ถ้าเกิดสนใจ ตอบกลับข้อความนี้โดยส่งราคาของโฆษณาคุณมาอะไรประมาณนี้ อะไรตามประมาณเนี้ยตามภาษาของแบบเอ่อคนที่ขายคอนเทนต์ในอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณเนี้ยเนาะไอเวรนี่แยบยลมากอ่ะมันทำเว็บปลอมเหมือนของจริงเป๊ะทุกอย่างเลย แต่สิ่งที่ผมไม่ได้สังเกตก็คือฟอนต์แค่ฟอนต์มันดูโง่ของเดิมเท่านั้นเลยฮะนอกจากนั้นนอกนั้นแบบเหมือนของจริงเป๊ะเลย แทบแบบไม่ต่างกันเลยอ่ะก็เลยแบบเอ๊ะสนใจเกมนี้น่าสนใจดี แล้วมันก็น่าจะดังด้วยตอนออกมาใหม่ ผมก็เลยแบบเอ่อลองถามเข้าไปก่อนว่าแบบเอ่อพี่ผม เอ่อสนใจแต่ผมขอดูก่อนได้ไหมว่า gameplay มันเป็นยังไง เขาก็บอกว่าแบบเอกสารนี้เป็นความลับนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวน้องเอารหัสนี้ไปโหลดไฟล์อันนี้ในเว็บเอ่อเว็บที่น้องไปเปิดเลย น้องกดไม่ต้องกดตามลิงก์ก็ได้พิมพ์ตามนี้ไป ซึ่งลิงก์อะไรประมาณเนี้ยมันแบบมันมัน แม่งทำเหมือนจริงเป๊ะอะซึ่งพอผมเช็คปุ๊บในใจผมก็คิดเลย อืม มันพอดูมีเครดิตอยู่นะ น่าเชื่อถือได้อยู่อ่ะลองโหลดมาดูแล้วกันในเครื่องในเครื่องโง่อะในโน้ตบุ๊กเครื่องแบบที่ไม่ค่อยมีไฟล์อะไรจำเป็นหรือว่าสำคัญสำคัญอ่ะอ่ะก็ลองโหลดมาดู พอโหลดมาปุ๊บก็แบบอ่า run ไฟล์อะไรประมาณนี้ปกติตามที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนมาบีบโฆษณาผมในในโฆษณาอื่นที่เคยทำไปก่อนหน้านี้แหละ ซึ่งแอนตี้ไวรัส background process แล้ว โอ เอส ของผมไม่ฟ้องอะไรด้วยนะ คือแบบมันทำมาเนียนกิ๊กเลยฮะ เหมือนกับเรา run เกมปกติอะและในเวลาสามทุ่มของวันนั้นเอง ผมจะต้องจัดการเรื่องโฆษณาของอีกเจ้าหนึ่ง ซึ่งผมจะต้องเปิด Google Drive เว้ย แล้วปกติเนี่ย Google Drive ก็ผมจะเข้ารหัส Google ของผมเอาไว้ ก่อนที่ผมจะเข้ามันจะต้องส่งข้อความมาในมือถือผมก่อน และในตอนนั้นเองตอนที่ผมกำลังจะเข้าไอ้ Google Drive อันนี้นะครับผมมันมี ไอ้รหัสอันเนี้ยส่งมาสองครั้ง ซึ่งครั้งแรกอ่ะมันน่าจะเป็นรหัสที่ผมจะต้องใช้รหัสของผมเองฮะซึ่งส่วนไอ้ครั้งหลังอ่ะที่ผมใช้ป้อนเข้าไปใน Google Drive อันนั้นอ่ะไอ้โปรแกรมเปรตนั่นที่มันเข้ามาก่อน มันน่าจะดักรหัสนั้นไว้ แล้วมันเอารหัสที่ผมใช้อันเนี้ย ไปล็อกอิน YouTube ผม แล้วก็อย่างที่เห็นฮะ โดนแฮ็กตอนตีสองซึ่งในตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วครับ ผมไออุปกรณ์อันนั้นผมก็ล้าง Windows ใหม่ไปแล้วก็โยนทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนจากนี้เป็นต้นไปผมก็คงระแวงโฆษณายิ่งกว่าเดิมอีก แถมน่าจะต้องเพิ่มความปลอดภัยของแบบช่องตัวเองขึ้นอีกอะไรแต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นครับผมประเด็นเลยก็คือทุกคนต้องระวัง หนึ่งเลยก็คือ ถ้าเกิดมีคนมาอ้างว่าเป็นบริษัทใหญ่แล้วเกมของเขากำลังจะออก ให้ทุกคนเอาอีเมลเนี่ยแล้วก็ข้อความเนี่ยที่เขามาติดต่อเราไปเช็คกับคือเช็คกับอีเมลของบริษัทนั้นเลยเว้ยคือเราให้เราหลังบ้านไปเลยผมบอกตามตรงฮะเรารู้ไม่ได้เลยเว้ยว่าใครเป็นตัวจริงตัวปลอมในอันเนี้ยนอกจากเราจะไปติดต่อไอ้บริษัทนั้นเขาจริงๆอ่ะ คือแม้เขาจะติดต่อมากับเราเราก็จะต้องแบบ หาทางอ่ะรู้ให้ได้ว่าแบบอันนี้ตัวจริงหรือว่าตัวปลอมวะซึ่งในแต่ก่อนก็คือแบบผมก็เช็คนะแต่รอบนี้ผมยอมรับเลยฮะว่าผมโง่จริงๆเพราะว่ามันก็มีหลายอย่างที่มันดูผิดพิรุธแล้วอะหลังจากที่ผมตอบกลับไปแล้วก็แบบไอ้นี่ตอบมาเป็นสคริปต์เลยแล้วแม่ง มีการให้ให้ระยะเวลาด้วยนะก็คืองานเราจะหมดในอีกสองอาทิตย์ต่อไปนะครับผมรีบๆหน่อยอือหือไอ้สัตว์อุ้ยถ้าไม่ถ้ากูไม่ง่วงอยู่นะ เออเซ็งสองเลยก็คือรหัสผ่านสองชั้นของ Google ฮะไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปถ้าคอมคุณโดนอะไรแปลกๆเข้าสักอย่างหนึ่งถึงแม้คุณจะมีรหัสผ่านสองชั้นก่อนที่จะกดไอ้อันที่เข้ามาในโทรศัพท์นั่นน่ะโทรศัพท์คุณก็ไม่ได้ไว้ใจได้นะบอกไว้ก่อน double check เสมอครับผมถ้ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแบบ ตัวตนของคุณรหัส Facebook หรือว่ารหัสไอ้ Google YouTube อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดมีพิรุธหยุดก่อนปกติผมเป็นคนโคตรขี้ระแวงแล้วก็ double check ทุกอย่างครับผมแต่อันนี้คือแบบอย่าทำอะไรตอนง่วงอะ <laughs> อันนี้คือบอกได้แค่นี้แหละครับผมถ้าเกิดจะทำอะไรที่มันแบบเป็นเกี่ยวกับงานอย่าทำตอนง่วงฮะรหัสสองชั้นกันไม่อยู่ถ้าเกิดโง่เหมือนผมบอกไว้ก่อนแล้วก็สามนะครับผมอุปกรณ์ทำงานและอุปกรณ์ส่วนตัวก็ควรใช้แยกกันครับคือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เว้ยจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดผม ใช้ ไอ ดี อีกอันหนึ่งแยกจากของช่องหลักแต่ที่อยากให้ทุกคนเก็บไว้เลยก็คืออย่าไว้ใจเด็ดขาดว่าในอีเมลของคุณที่ส่งมาที่มันดูเหมือนตัวจริงมากๆของคุณมันจะเป็นตัวจริงนอกจากคุณจะไปยืนยันกับเขาเองอันนี้บอกตามตรงเลยนะว่ามันทำเหมือนจริงๆนะเอาล่ะแล้วก็นั่นก็คือทั้งหมดที่ผมอยากมาพูดในวันนี้นะครับผมที่จริงผมตั้งใจจะแค่ประกาศเรื่องเอ่อว่าช่องเป็นไทยแล้วตอนนี้ช่องกลับมาแล้วเฉยๆนะครับผมแต่ก็อยากจะให้ข้อคิดทุกคนไว้ครับผมว่าเอ่อ ถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับในอีเมลตัวเองในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือต้องระวัง double check สองรอบก่อนเสมอ ถึงแม้ไออีเมลที่ส่งให้ทุกคนมามันจะดูเหมือนตัวจริงขนาดไหนก็ตาม คุณต้องเอาไปเช็คกับตัวจริง ถ้าเขาอ้างว่าเป็นบริษัท G มาติดต่อเรื่องขายเกม A คุณก็ต้องเอาไปคุยกับบริษัท G เขาตรงๆ อย่าคุยกับแค่ในอีเมลโง่นั่นฮะ ต้องหาทางใดไม่ก็ทางหนึ่งนะให้รู้ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวจริงของบริษัทเขา แล้วก็อีกอย่างก็คือถึงแม้คุณจะกันดีขนาดไหนนะครับผมไอ้พวกไวรัสอะไรแบบเนี้ยมันวิวัฒนาการเสมอ ฉะนั้น ก่อนที่จะใส่รหัสหรือว่า มีข้อความอะไรส่งมาในโทรศัพท์นะครับผม double check ก่อนตลอดอย่างนี้ไปทำงานกูทำแยกระบบปฏิบัติการจาก Windows หมดละ <laughs> ไม่แน่ผมอาจจะทำใน Linux อันหนึง ผมอาจจะทำใน Mac อันหนึง แล้วก็ทำใน Windows อันหนึง เวรกรรมก็นั่นก็คือทั้งหมดที่ผมอยากจะประกาศในคลิปนี้แหละครับผมก็วิดีโออาจจะอัพช้านิดหน่อยในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะครับผมเพราะว่าผมต้องเคลียร์เรื่องคอมล้างเครื่องเปลี่ยน Windows เปลี่ยนคอมใหม่ตั้งค่าคอมวิดีโอใหม่เยอะแยะเลยเพราะผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำสองนะครับผมเอาล่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะในเวลาที่ผ่านมาเราๆสักเอ่อ สิบหกชั่วโมงที่ช่องหายไปนะครับผมแต่อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ช่วยเป็นหูเป็นตานะฮะในวันนั้นตอนที่ผมหลับอยู่ไม่อยากเชื่อว่ายังมีคนดูดูอยู่ตอนตีสอง <laughs> โอเคก็คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายฮะ